เป็นชุดนะครับในร้านเหล้านะครับเป็นชุดคาราโอเกะประมาณนี้นะครับหรือเล่นโฟล์คซองนะครับเป็นชุดเล็กๆนะครับราคาไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับเราสามารถปรับแต่งผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับเสียงในเซตนี้มันจะไพเราะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปฟังกัน
ใส่เจ้าว่าสิหักอ้ายผู้เดียวใส่เจ้าว่าสิหักเดียวแค่อ้าย
พบกับแดนเซอร์สาวสวยนะครับน้องอ้อยนะครับน้องออยนะครับขึ้นเวทีได้เลยครับผม สวัสดีครับผมฮิปโปเดโอนะครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับได้จัดทำชุดนะครับเป็นชุดนะครับในร้านเหล้านะครับเป็นชุดคาราโอเกะประมาณนี้นะครับหรือเล่นโฟล์คซองนะครับเป็นชุดเล็กๆนะครับราคาไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับมาแนะนำพี่ๆทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับก็คือมีลูกค้านะครับขอสอบถามเข้ามากันเยอะมากนะครับขอชุดนะครับใช้ในร้านเหล้าประมาณนี้นะครับเล่นโฟล์คซองนะครับแล้วก็มีนักร้องประมาณหนึ่งคนนะครับวันนี้ผมก็มีชุดนะครับมานำเสนออีกหนึ่งชุดนะครับอ่ะแล้วก็มาดูกับผมเลยนะครับว่าเป็นชุดยังไงนะครับอ่าอยู่ตรงนี้นะครับก็จำลองนะครับจำลองขึ้นมานะครับว่าสมมุติว่าเป็นร้านอาหารหรือร้านเหล้าประมาณนี้นะครับในพื้นที่นะครับสักประมาณไม่เกินยี่สิบเมตรประมาณนี้นะครับมีโต๊ะประมาณสักสิบโต๊ะประมาณนี้นะครับเล่นชิลๆฟังสบายๆนะครับก็สำหรับในเซตนี้นะครับมีอ่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับมาดูกับผมเลยนะครับก็จะมีตู้ลำโพงนะครับเป็นตู้คอลัมน์นะครับเป็นของแบรนด์โปรคาร์ดนะครับเป็นคอลัมน์นะครับก็คือทั้งหมดก็มีแปดดอกนะครับตรงคอลัมน์ตรงนี้นะครับขนาดดอกก็ สองจุดห้า นิ้วนะครับก็มีดอกลำโพงอยู่สองท่อนนี้นะครับท่อนนี้จะไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มีแล้วก็ sub นะครับตู้ sub ตัวนี้จะเป็นตู้ sub ขนาดสิบสองนิ้วนะครับอ่าก็มีให้สองฝั่งนะครับเพราะว่าเราจะทำเป็นสเตอริโอนะครับเพราะว่า เวทีเนาะแล้วก็จะมีตู้นะครับอยู่สองฝั่งนะครับเป็นสเตอริโอนะครับสำหรับในเซตนี้นะครับผมก็จะใช้ mix นะผมแนะนำให้ใช้เป็น mix ของ อ่า โฟร์แปดนะครับของ Behringer นะครับซึ่งตัวนี้นะครับความพิเศษของมันก็คือเราสามารถผ่านอ่าปรับแต่งผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น อ่าการปรับแต่งเสียงไมค์อย่างนี้นะครับใส่ที่ฟงเอฟเฟกแล้วก็ อี คิว อย่างนี้นะครับเพราะว่าในตัวมิกเซอร์ตัวนี้นะมันไม่มีหน้าให้ปรับหน้าอะไรนะตรงนี้จะใช้ผ่านแอปอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผมก็ว่ามันสะดวกสบายนะครับในการใช้งานแล้วก็โทนเสียงดีด้วยนะครับสำหรับในเซตนี้นะก็จะมีตู้คอลัมน์เนาะสองใบนะครับแล้วก็ตัว มิกเซอร์อีกหนึ่งเครื่องแล้วก็มีสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณจาก main out ตรงนี้นะครับไปหาตู้ลำโพงนะครับสองฝั่งเส้นละสิบเมตรอีกสองเส้นนะครับแล้วก็จะมีสายไมค์ให้ด้วยนะอันนี้ผมก็จำลองขึ้นมาเลยเป็นแบบเสมือนจริงเลยนะครับในเซตนี้ก็จะมีไมค์สายให้ด้วยอีกหนึ่งตัวถ้าเกิดลูกค้าอยากเพิ่มเติมก็ค่อยเพิ่มเติมกันเข้ามาอีกไมค์สายผมจะให้เป็นของ เอ็ม บี เอ เลยอีกหนึ่งตัวแล้วก็ขาไมค์ด้วยนะ อ่าขาไมค์อีกหนึ่งต้นนะครับขาไมค์ต้นหนึ่งแล้วก็ไมค์ อ่าของ เอ็ม บี เอ อีกหนึ่งตัวแล้วก็สายไมค์นะครับสิบเมตรอีกหนึ่งเส้นแล้วก็ยังไม่พอผมให้สายกีตาร์ไปให้ด้วยสิบเมตรอีกหนึ่งเส้นนะเป็นแจ็ค mono หัวท้ายนะครับไว้สำหรับเล่นโฟล์คซองประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะพามาฟังเสียงนะครับว่าน้ำเสียงในเซตนี้มันจะไพเราะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปฟังกันในการใช้งานนะตัวนี้ก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ผมว่ามันสะดวกสบายนะครับในการใช้งานของเราเพราะว่าตัว โฟร์แปด ตัวนี้นะครับสามารถอ่า control ผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ในการใช้งานนะครับเราก็เพียงนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับตรงนี้นี่นะครับเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อ่า โฟร์ นะครับ โฟร์ แปด นะครับ คราวนี้ให้เราไปทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับ เชื่อมต่อก็คือเราก็แค่กดโหมดนะครับ เมนูตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดนะครับ connect ตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็หมุนปรับนะครับว่าเราจะเชื่อมต่ออะไรก่อนนะครับ เข้ามือถือ คราวนี้ผมจะเชื่อมต่อเป็นเปิดเพลงก่อนนะ เพราะว่าผมจะใช้เป็นมือถือเครื่องนี้เปิดเพลงนะครับ ผมก็ทำการเชื่อมต่อมือถือก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า pairing audio นะครับ ก็กด อ่า เดี๋ยวนะ ตั้งค่าผมอยู่ไหนล่ะ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่คำว่า Bluetooth นะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า โฟร์ แปด อ่า เห็นไหมครับผม มันเคยเชื่อมต่อแล้ว มันก็เด้งเข้ามาเลยตรงนี้ โอเค ไฟสีน้ำเงินตรงนี้สถานะคำว่า audio ก็จะขึ้น คราวนี้ในการเข้าโปรแกรมเราก็แค่ อ่า กดตรงนี้นะครับ เมนูอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กด next เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ตรงนี้ให้มันมาคำว่า pairing app นะครับ กด connect เข้าไป คราวนี้เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเลยของตัวโปรแกรม Mixer นะครับ นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้ก่อนโหลดนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ ปั๊บพอเราเข้ามาหน้านี้ได้นะครับ ตัวไฟตรงคำว่าแอปตรงนี้มันก็หยุดกระพริบนะครับ ก็ขึ้นสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้สีฟ้านะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ connect เข้าไป อ่า เห็นไหมครับ ก็เข้ามาหน้านี้แล้ว คราวนี้ถ้าเราใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวในการเปิดเพลงนะครับ เราก็แค่ออกจากหน้านี้ มาเข้า YouTube เราก็แค่กดกลับนะครับ มาที่หน้า หน้าโปรแกรมนี่เข้ามานะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมีสัญญาณขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เพิ่มนะครับ เพราะว่าช่อง ยู เอส บี ไอช่องบลูทูธนะครับ มันก็จะอยู่ช่องตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น main out นะครับ เราก็ขึ้นมา ถ้าเราปรับตรงนี้เห็นไหมครับ ตัวมิกเซอร์ก็จะมีไฟขยับด้วยตรงนี้ อันนี้เป็น volume main out นะครับ เราจะปรับอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราปรับอยู่ตรงนี้ ตัวตัวสไลด์ตรงตรงแอปมันก็ปรับขึ้นลงด้วย เห็นไหมครับ นี่นะครับ ความดังได้นะครับ ตรงนี้ปึ๊บ อันนี้เพลงขึ้นมา อ่า ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาเปิดตู้ลำโพงก่อนนะครับ นี่นะครับ ตู้ลำโพงด้านหลังนะครับ ของตัว อ่าโปรคัสนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี อ่า เราเปิดสวิตช์ขึ้นมาครับ ผม เปิดสวิตช์ขึ้นมาปั๊บ อ่า volume นะครับ ให้อยู่ ตัวนี้คือเป็น knob volume ปรับความดังนะครับ ว่าเราจะให้ความดังของตู้ที่เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเราจะได้ที่ห้าสิบเนาะไอ้หกสิบเราก็ปรับมาที่หกสิบ แล้วก็สัญญาณนะครับ จากมิกเซอร์มาก็เป็นเส้นนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แบบ balance นะครับ เข้าตรงนี้ แล้วก็ให้ทำการกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ให้มันเด้งออกมา ถ้ากดเข้ามันจะเป็นของไมค์ใช้ไมค์พูดอย่างเดียวนะครับ เราใช้เป็นโหมดไลน์แล้วก็กดเด้งตรงนี้ออกมา แล้วก็ปรับ volume นะครับขึ้นมานะครับ เอาสุดเลยก็ได้นะครับ สมมติว่าเราเอาสุดนะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านล่างไม่ต้องใช้งาน หรือเราจะใช้งานก็ได้ ในกรณีที่เราอยากเสียบสายสัญญาณอีกเส้น ถ้าเราไม่เสียบช่องที่หนึ่งเราก็มาสามารถมาเสียบช่องที่สองได้ตรงนี้นะครับ เราเสียบช่องที่หนึ่งดีกว่านะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็เปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ เหมือนกัน เราก็ดูระดับความดังนะครับ ว่าความดังอยู่ที่หกสิบเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าอยู่ไม่ถึงก็ปรับขึ้นมานะครับหกสิบอ่า โอเค ตัวนี้ก็เช็คดูปุ่มนะครับ ว่ามันกด อ่า เด้งออกมาหรือเปล่า โอเค เด้งออกมาแล้ว เราก็เพิ่ม volume เลย สุดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็มาที่ตัวแอปพลิเคชันของเรา แล้วก็ test test เสียงดูนะครับ ว่าเสียงมันจะขึ้นมาหรือเปล่านะ ตรงนี้ปุ๊บ ปรับขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยว นี่นะครับ ครับลองฟังดูครับข้างหน้า
ขอพรบ้างได้ไหม
ครับเราก็สามารถถือถือเอาแอปมาปรับข้างหน้าได้เลยนะครับ
ขอใครได้ไหม
ระยะก็ไม่เกินประมาณสักสิบเมตรนะครับ
ให้เขา
ตรงนี้
อยู่อย่าง
เพราะว่ามันจะสะดุดละ
คนที่กอดฉันไว้เมื่ออากาศหนาวจะเป็นเธอใช่
ลองปรับดูครับ เห็นไหมครับ อันนี้ของช่องบลูทูธนะ
ไหม
เสียงแหลม
ก็ไม่ฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรัก
อ่า ฝั่งนี้ก็เป็นเบส เห็นไหมครับ เสียงกลาง
ไปหัวใจต้องแตกทุกครั้งทำไมต้องเป็นฉันผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น gain นะครับ gain ความดัง แล้วก็ลดเพิ่มได้ตรงนี้นะครับ
อากาศหนาวทำไมหัวใจฉันกลับมาเหงาอีกครั้งมอง
อ่าอันนี้ก็เป็น balance ซ้ายขวานะครับถ้าเราสมมติว่าเราเลื่อนมาฝั่งนี้ ก็จะฟังดังเฉพาะฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ
ไปเหลือไว้แค่เพียงความหลังสุดท้ายก็เป็นฉัน
ฝั่งขวาอันนี้ก็ฟังฝั่งขวานะครับ ฉะนั้นมาไว้ตรงกลาง อ่า โอเค
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวั
ไอ้นี้ main out main out มันก็มีแค่ติ๊กเข้าไปก็จะมีแค่ซ้ายขวานะครับ main out
ง
ไว้ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ประมาณนี้ อ่า มันก็มีฟังก์ชันเยอะนะครับ ตรงนี้ อ่า สมมุติว่าเราจะใช้งานไมค์เราก็แค่ติ๊กมาที่ช่องไมค์ตรงนี้ อ่า เห็นไหมอันนี้ก็คือของช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็นไมค์นะครับ ไมค์สายนะครับ อ่า ไมค์สายที่ผมไม่ให้ก็ เอ็ม บี อี นะครับ เราก็ปรับโทนเสียงของไมค์เราก็ปรับย่านเสียงแหลมนะครับ
ขนาดหนาวต้องทำให้ใจฉันมี
เสียงกลางแล้วก็ย่าน low ได้นะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็น gain ไมค์นะครับ gain ความดังของไมค์ว่า
ดอกไม้
ไมค์ gain ที่เท่าไหร่ละนะครับ
ที่ในหัวใจฉันจะไม่ชอบมัน
อ่า อันนี้ก็เป็น low cut นะครับส่วนมากไมค์เนี่ยเราจะปรับ
ขอให้ไม่เป็น
low cut อยู่แล้ว
ฉั
เราจะ low cut ที่กี่เฮิร์ตซ์เราก็ปรับได้นะครับที่แปดสิบเฮิร์ตซ์นะครับ
นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวั
เจ็ดสิบเฮิร์ตซ์ประมาณนี้ อ่า ปรับได้ อ่า นี่นะครับ low cut อ่า ปึ๊บ
ง
อ่า อันนี้ก็จะเป็นคอมนะครับ เราสามารถใช้คอมเพรสเซอร์กดเสียงได้ด้วยนะครับว่าไม่ให้ตะคอกเกินไปอย่างนี้ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ พูดถูกเลือกให้ปวดหลัง
ผิดหวัง
อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็น
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ต้องกายภาพบำบัดกันน่าดูเลย
เลเวลนะครับ output นะครับของตัวไมค์นะครับ
ใช่ใช่
ว่าเราจะเลเวลเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ อ่า อ่า ตรงนี้เราก็สามารถเข้ามา connect เปลี่ยนชื่ออะไรได้นะครับ ตรงนี้ อ่า กลับมาครับ นี่ก็ใน สมมติว่าผมลองไมค์เนาะ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ เช็คเช็คเช็ค one two two อ่า อันนี้เราก็ปรับได้นะครับ อ่า ปรับได้อยู่ที่แอปพลิเคชันเลยนะครับ ตรงนี้ ทดสอบ ทดสอบ จืดจืดอ่า เอฟเฟกอะไรเราก็ใส่ได้นะครับ ตรงนี้ มีเอฟเฟกสองตัวนะครับ เอฟเฟกสองตัว ให้เลือกใช้งานนะครับ ทดสอบ ทดสอบ check one two two ทดสอบ อันนี้ช่องที่หนึ่งเราก็ใช้เป็นไมค์ร้องประมาณนี้นะครับ ก็เกิดว่ามีไมค์สองตัว อย่างนี้ก็หนึ่งกับสองนะครับ ช่องที่สามกับที่สี่อย่างนี้เราก็ใช้เป็นกีตาร์นะครับ หรือ percussion ประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ปรับง่ายๆ control ง่ายๆ ตรงนี้ มีเอฟเฟกต์อะไรให้ด้วยนะครับ อ่า นะครับ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสวัสดีครับ ทดสอบ test test อ่านะครับเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับ ทดสอบ check one two two เดี๋ยวผมก็จะมีนะครับนักร้องนะครับ แล้วก็มีคนมาเล่นกีตาร์ให้ดูนะครับ ว่าน้ำเสียงนะครับเซตนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะครับ
ใส่เจ้าว่าสิหักอายผู้เดียว ใส่เจ้าว่าสิหักเดียวแค่อายใส่เจ้าว่าสิบ่ไป หักไผ จนฮอดมือตายเฮาสิเป็นคู่กัน ใส่เจ้า
คันมักน้องอีหลีปามเลยอ่ะ
ถ้ากันเด้อถ้ากันเด้อเด้อไอ้สิป๋าไปหาเจ้าเด้อ
เมียเจ้าหูจักข่อยเด้ โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้านินทา หล่อสมได้น้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพันยาเป็นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาฉันอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เอ่ย ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจวะใจวะลับลับล่อล่อน้องละว่ามันใจอย่ามาคำสอนมันจะนี่อายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเด้อเฝ้าไปป่าเมีย
อ่านะครับอันนี้ก็คือเสียงนะครับในเซตนี้นะครับถ้าหากท่านไหนสนจิตสนใจนะครับกำลังมองหาชุดนะครับไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานโฟล์คซองนะครับร้านเหล้าประมาณนี้นะครับหรือร้านอาหารนะครับเล็กๆนะครับในพื้นที่จำกัดนะไม่เกินสักประมาณยี่สิบเมตรนะครับเอาแค่ใกล้ๆนะครับเพราะว่าเสียงนะมันจะไปได้ประมาณแค่นี้นะครับเพราะว่าตู้ก็ไม่ใหญ่นะครับเป็นตู้ขนาดตัวนี้ก็สิบสองนิ้วนะครับส่วนเสียงคอลัมน์ตรงนี้ก็ดอกก็ประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับก็เอางานแบบว่านั่งชิวๆนะครับเล่นแบบสบายๆนะครับโฟล์คซองประมาณนี้นะครับกีตาร์หนึ่งตัวนักร้องหนึ่งคนอย่างนี้นะครับหรือมี percussion เป็นกลองประมาณนี้ก็ยังได้นิดนึงนะครับแต่ก็อาจจะได้ไม่เยอะนะครับตรงนี้เพราะว่าด้วยขนาดดอกแล้วก็อะไรมันเล็กด้วยนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับชุดนี้นะครับถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วสนจิตสนใจนะครับราคาในเซตนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมีอะไรบ้างนะครับมีตู้คอลัมน์นะครับสอง สองชุดนะครับแล้วก็มีมิกเซอร์นะครับตัวนี้เลยนะครับของโปรแปดนะครับของแบรนด์ Behringer อีกหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็มีขาไม้นะครับให้ด้วยนะครับแล้วก็ไม้หนึ่งตัวแล้วก็สายสัญญาณนะครับทั้งหมดก็ สี่เส้นนะครับถ้าหากท่านไหนสนจิตสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่ร้าน Hippo Audio ได้นะครับถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทางร้านฮิปโปให้ด้วยนะครับเพราะว่าทางร้านฮิปโปก็จะมี คลิปดีๆนะครับรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับก็คลิปนี้กับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ